ก่อนนะครับเรียกน้ำย่อย ก่อนจะได้ชมของใหญ่กันนะครับ ในงานเบิ่งน้ำนะครับเห็นนาขึ้นฟ้าน้ำเด้อในงานนะครับเบิ่งน้ำเพื่อความปลอดภัยนะครับ เบิ่งน้ำ
เอาพี่น้องฝากฟังทางกอไผ่ทางเฮียนหลังเดียว เบิ่งยันนาถึงเบิ่งน้ำนะครับทางงาน ว่ามันสีลงไปมองหันละ อ่ายันนาเบิ่งน้ำนะครับ ความยุติธรรม ปลอดภัย
ปลอดภัยแล้วนะครับ
นี่คือบังแรกในรายการ
ยังทำเวลานะครับ จบเลยนะครับ นครสี่แยกทำเวลาได้หนึ่งร้อยหกสิบ อ่ะไว้ไว้บนฐานน้อย ของใหญ่เพื่อจะขึ้นแล้ว เอาช่วงที่ของใหญ่แต่งตัวเพราะท่านขึ้นฐานนะครับ ของน้อยเฮาแทรกตอนนั้นนะครับ ขอไปนะครับฐานน้อยขอไปนะ โชคบุญมา แน่โชคบุญส่งแต่ตัว โชคบุญมาโชคบุญมา เอาไว้ไว้นะครับไว้ไว้
แม่ค้าผู้มีเก้าอี้เอามาศูนย์จับเวลาจากสองโตในเด้อ เงินสด เอาแนวว่างแนวอันสรรอาหารมานำ โต๊ะกับเก้าอี้ มาเอามาให้แน่เงินสดสดเงินสดสด เก็บเงินปลายทาง
อนุญาตครับ โชคบุญมาเข้าที่โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับโชคบุญมา ไปเกลียวยอดนะครับ บ่ลงบ่ไหล บ่เป็นของแท้ ไหล ไหล
เอาแล้ว กรรมการอ๋อฝั่งนู้นกรรมการบั้งไฟเล็กเหรอ เดี๋ยวนี้กรรมการบั้งไฟใหญ่
โอ้ย
ศูนย์จับเวลาบั้งไฟใหญ่
<laughs>
นู่นบั้งไฟเล็กอยู่นู่น
มีโชคแต่บุญบ่มานะครับ เออ ได้หน่อยได้หลายนะครับเบิ่งให้เพิ่นเต็มที่นะครับ มันไปบ่ได้นะครับ ไปบ่ได้ โยกผิดนิดนึงนะครับ
กรณีของการแตกค่าฐานสุค่าฐานให้พี่น้องเจ้ากัน ที่รีเสียฟ้าไหลหอดพื้นมีเวลามีคะแนนให้นะครับ หางขาดจับเล่า หางขาดตัดซากเวลายุติ รับทราบนะครับ หายเจ้า อึ่งไข่ตอนนี้มีแล้วสามหาง อ่ะขออีกสองหางครับขออีกสองหางผู้มาลิ้นมาแล้วแกะทองคำมาแล้วเก่งเจริญมาแล้ว ทางสามเทพกับสอสวรรค์สางความเชื่อ ได้ทำการจุดบังไฟเพื่อถวยฟ้าพระยาแผน ขอท่านยาได้ตื่นตระหนกตกใจ ขอให้การจุดบังไฟมือนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นตลอดปลอดภัย บังไฟบังแรกตั้งตะงานบนฐาน ในนามของเกอุยสังลุย นาทีของทีมงานปลายเบิกฟ้าเป็นผู้สร้างสรรค์ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาปลอดภัย ขอทีมงานปลายเบิกฟ้าเจอุ๋ยสั่งลุยจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกมา
โอ้ยมาเห็ดเต็มเห็ดงานแต่ไปเลย โอ้โห
เดินทางจังหวัดแรก อ่ะหมืดมืดนะครับหมืดมืด แต่ก็ถือว่า